สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ สถานการณ์ตลาดหุ้นไทยถ้ามองทางด้านเทคนิค ลงไปต่ำสุดคือ 1,186 จุดนะคะ แล้วก็ขึ้นมา rebound ปัจจุบันยืนในระดับประมาณ 1,198 จุดนะคะ มองการเคลื่อนไหวตัวเลขที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรคะ
อย่างนี้นะครับ เอาแยกเป็นมุมโดยกราฟเทคนิคสำหรับตัวดัชนีเซ็ตก่อนนะครับ
ค่ะ
มุมกราฟเทคนิคสำหรับดัชนีเซ็ตเนี่ยต้องบอกว่าโดยรูปร่างเนี่ยเราเรียกกันว่าเป็นแนวโน้มขาลง
ค่ะ โดยรูปร่างนะคะ
นะครับ
ค่ะ
โดยรูปร่างของแท่งราคาเนี่ยมันดูเป็นแนวโน้มขาลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงโดยตอนนี้มันจะเป็นช่วงที่มันขัดแย้งกับ fund flow ซะหน่อย จริงๆ fund flow อาจจะต้องลุ้นวันนี้ครับจริงๆในส่วนของทิศทางของต่างชาติช่วงที่ผ่านมาปกติเขาซื้อ แล้วก็มีการ long ในส่วนของ Index Future นะครับคือตอนนี้ข้อมูลมันขัดแย้งกันคือกราฟเนี่ยดูแล้วเป็นแนวโน้มขาลงแต่ว่าข้อมูลต่างชาติเนี่ยบอกว่ามีโอกาสซื้อ มากมากกว่าขาย นะครับ
อืม ค่ะ เขา long position กันแทนใช่ไหมคะ
ทำให้ ใช่ใช่เพราะว่าต่างชาติสะสม
อืม
long position อย่างที่บอกไปคราวนี้เรา
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตก็คือตอนเช้ามันเปิดลบมากเลยถูกไหมครับตามดัชนีต่างประเทศแต่บ่ายมัน rebound มากเลย
อืม ค่ะ
นะครับคราวนี้หัวใจสำคัญของผมคิดว่า เราอาจจะต้องรอสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ถ้าเกิด ไม่ได้จำเป็นอะไรอาจจะไม่ได้ action อะไรก็ได้นะครับใครที่ cut loss ไปแล้วก็ cut ไปอาจจะยังไม่ได้ซื้อใหม่ ก็รอความชัดเจนเพราะว่าถ้าโดยเทคนิคเนี่ยอาจจะต้อง confirm ที่สัปดาห์หน้าถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ดัชนีกลับมาขึ้นนะสมมติว่าวันจันทร์ แล้ววันจันทร์เราหยุดไหมครับไม่หยุดเนาะ
อืม วันจันทร์เราไม่หยุดค่ะ
ไม่หยุดนะถ้ากลับมานะครับเสร็จแล้วก็ดัชนียังคงเปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเสร็จแล้วยืนเหนือ
ค่ะค่ะ ค่ะ
1,202 จุดได้ใน
อืม
วันจันทร์นะครับถ้ากลับมายืนเหนือ 1,202 แล้วก็ยอดสิ้นวันวันนี้ต่างชาติซื้อสุทธิทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ใน Index Future อยู่เนี่ย ผมก็มองว่ามันน่าจะดีดตัวขึ้นกราฟเนี่ยโดยสัญญาณเทคนิคเนี่ย ก็จะกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าจากโดยข้อมูลต้องบอกก่อนตอนนี้กราฟเป็นแนวโน้มขาลงจนกว่าเซ็ตจะสามารถยืนเหนือ 1,202 จุดได้นะครับ
ค่ะ แล้วกลยุทธ์ก็คืออยู่เฉยๆ ถ้าท่านที่ปรับพอร์ตไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตอนนี้ผมไว้ว่าอยู่
รอความชัดเจน
ใช่พอดีข้อมูลมันขัดแย้งกันเรารอดีกว่าครับ
อ๋อ
ยังไม่ action อะไรรอให้มันสอดคล้องกันแล้วค่อยเล่นให้มันชัวร์ก่อน
ปลอดภัยก่อน ไม่ต้องใจร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ โอเค ถ้างั้นเองหุ้นที่ได้มีการมองไว้ที่หลายคนก็มองกันว่าผลประกอบการที่จะจบในวันที่ 16 สิงหาคมก็ไม่ต้องไปตามตัวไหนหรือว่าต้องขึ้นอยู่กับอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอาจจะลองรอดูสักนิดหนึ่งผมก็จะว่าถ้าเป็นหุ้นตัวเล็กที่ผลประกอบการดีผมก็จะว่ามันก็คงจะขึ้นมานะครับทยอยกันขึ้นแบบว่า
ค่ะ
ก็ผมกังวลเรื่องของ แรงขายเนี่ยครับของต่างชาติกับปัญหาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ก็โดยรวมจริงๆแล้วเนี่ยพอโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเห็นว่า fund flow ต่างชาติมันยังเข้าอยู่ใจผมคิดว่าถ้าลงเนี่ยมันอาจจะลงไม่เยอะมากจนกว่าต่างชาติจะกลับใจมาขายหลักพันล้านนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะค่ะ ก็ตอนนี้มีตัวเล็กส่วนใหญ่ก็มากันเยอะเลยนะคะ คุณเมฆค่ะ ที่ค่อยๆ ขยับขึ้นมาใช่ไหมคะ SLC อะไรก็ขึ้นเขาเรียกว่าวอลุ่มการซื้อขายหนักๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่ผมก็จะว่าตัวเล็กครับช่วงนี้ตัวเล็กที่ผลประกอบการดีมันก็จะวิ่งกันพอสมควรเลยอย่างจริงๆในส่วนของ SLC ก่อนนะ SLC ก่อนหน้านี้โหวิ่งมาจาก38สตางค์ขึ้นไป 64สตางค์เนี้ยแค่5วันโอ้โห
ค่ะ 100%
มันแรงมากเลยครับ
ตอนนี้ตัวเล็กที่มานะคะมีBTS นะคะ PF Property Perfect นะคะหุ้นที่
ใช่ครับ
ขยับมานะคะ 20 อันดับที่มีการซื้อขาย
ต้องบอกว่าจริงๆพวกนี้โดยกราฟเทคนิคเลยครับพวกนี้เป็นเกณฑ์ซื้อทางกราฟเทคนิคเลยครับอย่าง property perfect อย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
volume ผิดปกติเป็นเกณฑ์ซื้อทางกราฟเทคนิคด้วยถ้าจะบอกนะครับ
อืม แล้ว BTS ล่ะคะ
โดย BTS ก็เช่นเดียวกันครับแต่ว่า BTS เนี่ยโดยกราฟเทคนิคจะยังคือช้าไปวันหนึ่งจริงๆ BTS เป็นสัญญาณซื้อเมื่อวาน
อ๋อค่ะ
เมื่อวันทำการก่อนหน้านะครับ
แต่เพิ่งมาเด้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับในส่วนของ
อืม
BTS นะครับกับตัว Property แต่ Property Perfect นี่คือเป็นสัญญาณซื้อวันนี้จากกราฟเทคนิคนะครับ
Property ถ้าซื้อวันนี้ก็หมายความว่าต้องเก็บ Property Perfect วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะบาท15กับบาท16สตางค์
ใช่ครับจริงๆ โดยสัญญาณซื้อมันจะอยู่แถวๆนี้ครับบาท15ถึงบาท16แต่ว่าวันนี้คนส่วนใหญ่จะ match กันที่บาท16สตางค์เยอะนะครับประมาณสัก83ล้านหุ้น
อืม
match ที่บาท15สตางค์ประมาณสัก64ล้านหุ้น ถ้าเกิดเราได้ต้นทุนที่บาท14สตางค์เนี่ยต้นทุนจะได้เปรียบนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลงจนเราได้ไหมนะครับบาท14สตางค์แต่ต้นทุนคนส่วนใหญ่กองอยู่แถวบาท15กับบาท16ถ้าเกิด
อืม
โดยสัญญาณที่คือถ้าเราอยู่แถวเนี้ยมันก็ไม่ได้เสียเปรียบคนส่วนใหญ่เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็ราคา
มาแน่
แถวนี้เหมือนกัน
เข้ามา64ล้านนะคะสำหรับบาท15ตังค์
ใช่ครับประมาณ65ล้านแล้วครับตอนนี้ครับ
อืมค่ะค่ะก็บาท15เคาะปิดราคานี้ไปก่อนนะคะ <laughs> ในเชิงของการข้อซื้อข้อขายนะคะคุณผู้ชมค่ะก็
ครับ
กองราคาไว้ที่บาท15สตางค์
ใช่ครับใช่ครับ
ฟิวเจอร์
คุณเมธทีเฟกเป็นไงบ้างครับ
TFEX นะครับวันนี้จริงๆถึงเกณฑ์ stop loss ครับทำของหลุดไปแล้วเพราะว่าคราวที่แล้วที่ให้ไว้814วันนี้มันลงไปต่ำกว่า814นะครับเสร็จแล้ว
ครับผม
ก็ทำของหลุดแล้วก็ต้อง cut loss ไปแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็คือ รอครับยัง ไม่ action อะไรเพราะว่ากราฟในรายชั่วโมงตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าเป็นแนวโน้ม ยังไม่ยังยืนยันว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแต่ใจผม เนื่องจากยังเห็นต่างชาติสะสม long อยู่ยังไม่เห็นปล่อย short ออกมาจริงๆมันขัดแย้งกันผมเลยว่ารอดีกว่า
ค่ะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แต่
ทองคำ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ที่มันดีดมานี่ไม่มีนัยยะอะไรเลยใช่ไหมครับ
หมายถึงตัว
ตัวฟิวเจอร์เนี่ยครับ
เซ็ต50ใช่ไหมครับ
ครับผม
จริงๆก็ดีดขึ้นมาผมว่ามัน ถ้าถามผมนะครับในความคิดเห็นคือ จริงๆถ้าเกิดเราไปดูต้นทุนต่างชาติจริงๆต่างชาติมีการเปิดสะสมวันที่ต้องเปิด 5,000 contract เนี่ยต้นทุนมันกองอยู่ที่814ซะเยอะครับ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผมคิดแบบเล่นๆว่าถ้าเกิดต่างชาติเขาไม่ทุน SET 50 Index Future มันไม่ควรจะต่ำกว่า814เพราะว่าต่างชาติจะขาดทุนที่เปิดไว้ตั้ง 5-6,000 สัญญา
ครับ
เพราะงั้นยังไงดัชนีมันน่าจะต้องขึ้นมาเกิน814อยู่แล้วในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโดยระยะยาวเราไม่รู้ว่าอย่างขึ้นมาวันนี้จริงๆเราไม่รู้ว่าสิ้นวันนี้ต่างชาติจะ take action อะไร นะครับ
อืม
ยังไม่รู้ว่าเขาสับขาหลอกเปล่าทำเป็นลอง
ผมก็เลย ใช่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 
แล้วก็ค่อยทยาย เขาเรียกระบายหุ้นออกมา
short อย่างเงี้ยครับคราวนี้ตอนนี้พอจริงๆผมคิดว่าเขาเปิด 5,000 เนี่ยมันปล่อยของยากอยู่แล้วล่ะคือ 5,000 สัญญาเนี่ยจะปล่อยให้ได้กำไรยากนะ
ค่ะเยอะไป
ในมุมผมเนี่ย
อืม
มันสัญญามันเยอะมากอะเพราะฉะนั้นผมมองว่ายังไงมันก็ต้องดันขึ้นก่อนระยะสั้นอยู่แล้ว
ค่ะอ๋อ
แต่ว่า สิ้นวันวันนี้สมมติถ้าเกิดว่าต่างชาติเกิดเปิด long เพิ่มอย่างเงี้ยผมก็จะอุ่นใจหน่อยแสดงว่าเขามีของเยอะขึ้นกว่าเดิมการที่เขาจะปล่อยสั้นๆให้ได้กำไรมันยิ่งยากกว่าเดิม
ค่ะ อืม
แสดงว่าผมก็มองคือกราฟเทคนิคบอกเป็นแนวโน้มขาลงทำให้ผมเชื่อว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงแค่สั้นๆนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าต่างชาติเกิดเปลี่ยนใจนะครับสมมติว่าการหนักเลยวันนี้
Stop loss ไป
ผมก็จะมองว่าเฮ้ย แสดงว่ามันไม่ใช่ลงระยะสั้นละผมว่ามันอาจจะลงนานขึ้นกว่าเดิม ที่ประมาณการไว้
ถ้า 5,000 สัญญาถ้า stop loss แล้วแทง short กลับมาคืนแล้วค่ะ
เป็นไปได้ถ้าเกิดตอนนั้นผมอาจจะกลับใจมาเล่น short นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือผมคือ มันก็ไม่มั่นใจว่าจะ long หรือจะ short นะครับ ก็เลยต้องปล่อยผ่านเลย short นี้ครับ
ค่ะได้ค่ะ
เวลาการลงทุนผมว่า เราจะเลือก short เฉพาะที่เรามั่นใจได้เราไม่จำเป็นต้องไปกดดันตัวเองว่าเราต้องเล่นถี่ตลอดนะครับในมุมผมถือว่า short ที่เรามั่นใจเราเล่น short ที่เราไม่มั่นใจเรารอ
อืม
ส่วนแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าไอ้ short ที่เรามั่นใจทุกครั้งมันจะถูกเนี่ยแต่ว่าไอ้ช็อตที่เรามั่นใจ มันควรจะถูกมากกว่าผิด
ค่ะ
แค่นั้นนะผมว่าคิดว่าโอเค
ค่ะอ่ะ
ครับ
ทองคำค่ะ
ในส่วนของทองคำ มันเด้งแล้วล่ะอย่างที่คราวที่แล้วที่บอกนะครับว่ามันถึงประมาณสัก24,000อย่างที่บอกครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็เด้ง จริงๆมันลงไปต่ำกว่าด้วยนะมันลงไป 23,900 หน่อยๆแล้วก็เด้งนะครับผมมองว่า มันก็ตอนนี้โดยกราฟเทคนิคทองเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาลงแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เด้งรับได้แล้วปล่อยได้ไปในคืนก่อนหน้าแล้วล่ะผมว่าควรขา
ค่ะ
long ก็ควรจะปิดทิ้งเนี่ยต่อให้ตอนนี้มันเสมอตัวหรือว่าขาดทุนค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยเพราะว่า ยอดสะสมของต่างชาติเนี่ยเขากลับมาเปิด short กับสถาบันแล้วตอนแรกผมบอกว่าบอกคุณนนท์ว่ามัน เขาเปิด long มาเรื่อยๆทายขึ้นมาเรื่อยๆทองคำเสร็จแล้วเขามาระบายขายไปบ้างแล้วกราฟตอนนี้มันเป็นลงระยะสั้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าถ้ามันต่ำกว่า 24,300 นี่ก็คือว่า ให้ stop loss ขา long ไปพอขายขา long ไปแล้วมันน่าจะลงไปที่ 24,000 ถ้วนพอมันลงมาที่
ค่ะ
24,000 ถ้วนแล้วมันเด้งขึ้นนิดนึงแต่ว่าตอนคือเพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าต่างชาติจะ action อะไรตอนนี้ผมรู้แล้วว่าต่างชาติกับสถาบันคือ action เป็น ขา short ออกมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่าเราก็หลีกเลี่ยง นะครับ ก็
แล้วเราไม่ short ตามเหรอครับ
รอเหมือนกัน จริงๆ short ตามได้แต่อาจจะต้อง short สั้นอาจจะแบบส่วนต่างแค่ร้อยเดียวอะไรเงี้ยครับหรืออาจจะต่ำกว่าร้อย แต่ก็ต้องรอมันตอน rebound อยู่ดีครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ไหวนะครับคือถ้าเกิดว่าถามผมว่าจะ short ตรงนี้เลย 24,000 อาจจะดูแล้วเสี่ยงแต่ถ้ามันเด้งมาสัก
ค่ะ
24,100 24,200 อะไรเงี้ยถ้าเด้งขึ้นมา ก็ยังค่อยมีโอกาส short หน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันยังไม่เด้งขึ้นผมดูแล้ว รอจะดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
อืมได้ค่ะ
คือจริงๆถ้าใครเล่น short นะครับมันจะมีเกณฑ์ stop loss ขา short คือถ้าเกิน 24,010 บาทในซีรีส์เดือนสิงหาซีรีส์ Q ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าต้องเลิกเล่นครับ
ค่ะ
ต้อง stop loss ขา short ไป 24,020 บาทแล้วกันนะครับ 24,020 บาทเป็น
อืม
stop loss ขา short
อืม ค่ะค่ะได้ค่ะโอเคครบทองขอบคุณมากนะคะคุณแม่ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ